สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับบ่าวเพ็ชร คอสะพานมาพบมาพ้อกับพี่น้องคือเก่านะครับมีมื้อนี้นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ยามมื้อแลงนะครับอยู่บนเทิงศาลาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อ่าเน้นไปที่บรรยากาศเด้อเอาบรรยากาศเด้อมื้อนี้มื้อนี้นะครับนะคลิปนี้นะครับเนาะ แล้วก็สิมีอ่า ลอยเลือดนะครับ มาแกล้มนะครับลอยเลือด มีผักกับ ตามที่เห็นแล้วก็มี โออิชิเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อโออิชิเด้อ <laughs> นะครับ คลิปนี้บ่มีสาระหยังเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดที่บ่มักลักษณะแบบนี้ก็ กดผ่านได้นะครับเนาะพี่ใดผู้ใดที่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับนั่งชิลๆ กับ อ่าดวงจันทร์กำลังขึ้นนะครับ นะ ดวงจันทร์กำลังขึ้น ขึ้นจากริมภูอ่าภูขึ้นมานะครับตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วล่ะฟังเสียงน้ำไหลไปพร้อมเด้อพี่น้อง เสียงอาจสิดังแฮงแน่น้ำไหลอาจสิบ่ได้ยินเสียงบ่เห็นเนาะ อ่ะ มาเลยพี่น้อง มื้อนี้ มีแนวเย็นๆกับ ลอยเลือดสดๆพี่น้อง อีกแล้วมา บ่าวเพ็ชรยกก่อนเด้อแก้วแรก
ตรึงใจชั่วนิจนิรันดร์ ผ่านพัน นานวัน คงมัน
พาชมบรรยากาศ สดลอยเลือดทำยังไงใส่ พี่น้อง
ทิวป่านายุงแดนไกล ปล่อยวางหัว
ไก่แหน่จะคือเห็นบูบูพี่น้องกันล่ะ อืม ครับ เย็นๆนั่งกินไปชิวๆไปพี่น้อง อ่า ประจำบ่าวเพ็ชรก็มานั่งเล่นเงินสินะครับยามมื้อแลงมาหลังจากเลิกงานเด้อตอนสมัยยัง ยังเปิดเรียนออนไซต์ปกตินะครับบ่าวเพ็ชรสอนนักเรียนเสร็จแล้วก็ ค่ำๆจักหน่อยก็มาหาแนวอยู่แนวกินบางมื้อก็หมู่มาหาหมู่มาซุ่มนะครับ บางมื้อก็ คนเดียวบางมื้อก็แม่พลอยมาเป็นหมู่ <laughs> มาอยู่เป็นหมู่ โอ้ลอยเลือดคือเก่าเด้อพี่น้องมามาเด้อ พี่น้องผู้ใดอยากมา ซิมนำบ่าวเพ็ชร มาสัมผัสบรรยากาศ แบบบ้านๆ บ้านนอก
ไม่มีน้องนาง
ไปมา
ข้างล่องทานเคียงกัน
โอ้
ภาพเก่ายัง
แซ่บพี่น้อง
ตรึงใจชั่วนิจนิรันดร์ ผ่านพัน นานวัน คงมันรักเธอไม่
คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับเนาะ มื้อนี้ตั้งใจสิมาขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณพี่น้องที่ ให้การติดตามบ่าวเพ็ชรนะครับจนตอนนี้ก็ สี่หมื่นกว่าซับแล้วนะครับ สี่หมื่นกว่าผู้ติดตามแล้วนะครับขอบคุณหลายๆนะครับบ่าวเพ็ชรก็ <laughs> บ่คิดว่าสิมาฮอดจุดนี้ได้หรอกนะครับเนาะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับบ่าวเพ็ชรก็สิตั้งใจเฮ็ด คลิปออกมาให้มันดีเรื่อยๆนะครับให้มีคุณภาพนะครับคิดคอนเทนต์ใหม่ๆ นะครับ ก็เบิ่ง เบิ่งกูรูเนาะว่าง่ายๆซะนะครับเบิ่ง ช่องอื่นๆนะครับที่เพิ่นแนะนำว่าการทำคลิปคิดคอนเทนต์แบบใดเฮ็ดจั่งใดนะครับ คอนเทนต์แบบใดค่อยสิน่าสนใจนะครับเนาะ ก็พยายามศึกษาไปเรื่อยๆล่ะนะครับแล้วก็สินำเสนอพี่น้องนะครับผู้ใด พี่น้องผู้ใดนะครับที่ แนะนำนะครับ ก็ มีความคิดดีๆแนะนำบ่าวเพ็ชรได้เลยนะครับเนาะบ่าวเพ็ชรก็สิเอามา ปรับปรุงมาปรับใส่ เข้ากับ กับ กับคอนเทนต์ของช่องบ่าวเพ็ชรนี่ล่ะพี่น้องครับ อืม เสียงรถ พี่น้อง เป็นทางออกไปผ่านไปอีกหมู่บ้านนึงมันจะเป็นไร่เป็นภู กรีดยางนะครับยามแลงๆตะเว็นตกดินที่ ส่วนมากมันก็กลับบ้านนะครับ แล้วก็บางส่วนก็ กินข้าวกินน้ำแล้วก็ออกไปนอนไร่ ไปกรีดยางพี่น้อง เสือบ่าวเพ็ชรก็เคยกรีดยางนะครับกับแม่พลอยครับ ตอนนั้น สวนยางราคามันตกหลายบ่มีคนไปกรีดนะครับบัดนี้บ่มีเงินพากันบ่มีเงินก็จำเป็นต้องไปกรีดนะครับก่อนที่จะมาอยู่นี่นะก่อนจะมีบ้านหลังนี้ ก็ย้อนไปก็หกเจ็ดปีที่แล้วนะครับ กรีดโอ้เมื่อยคักเด้อพี่น้องกรีดยาง กรีดยาง เลิกเรียนมาปึ๊บ นะครับ ขนมีด มาเพชรไปกรีดไว้นะครับกรีดแล้วก็ แล้ว นะครับสองคนกับแม่พลอย พอกรีดแล้วปึ๊บ ก็หยอดมาพร้อมเด้อพี่น้องนะครับหยอดมาพร้อมคันยามฝนเนี่ยกรีดไปพร้อมเบิ่งป้ายพร้อมก็หยอดมาพร้อมนะหยอดกรีดแล้วปุ๊บพักชั่วโมงหนึ่งหยอดมาพร้อม แล้วก็สิประมาณหกทุ่มถึงตีหนึ่ง ตื่นเช้าขึ้นมา หกโมงอาบน้ำแต่งตัว มาสอนนักเรียน นะครับ <laughs> เป็นจั่งซี้อยู่ตลอดปีหนึ่ง มาเป็นกรีดอยู่ปีหนึ่งกับแม่พลอย คันยามยามหนาวนี่สิสบายแน่พี่น้องยามหนาวนี่บ่าวเพชรก็ไปกรีดยามมื้อแลง ตื่นยามมื้อเช้าขึ้นมาประมาณตีห้าก็พากันออกไปแม่พลอยไปหยอดอยู่ประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับก็ พากันมาอาบน้ำแต่งตัวมาโรงเรียนคือเก่า สู้คือกันเด้อบ่าวเพ็ชรก็ได้พี่น้องบ่าวเพ็ชรก็เกิดมาจากดินคือกัน เกิดมาจากดินแล้วก็สู้เอาอดทน อดออมใช้
รอยรักยังจำ ตึง จิตใจไม่
แล้วก็กู้พี่น้อง แล้วก็กู้ธนาคารมาเฮ็ดบ้านนะครับเนาะ มาเฮ็ดบ้านนะครับตอนนี้ก็ยังใช้หนี้บ่ทันเบิดเด้อบ้านนะพี่น้องนะครับ กู้ทั้งเบิดน่ะพี่น้องบ่ได้ สุขสบายหรอกบ่ได้มีต้นทุนบ่ได้บ่ได้มีนะครับเกิดจากดินทั้งนั้นนะครับ บ่าวเพ็ชรตอนนี้ก็โอเคขึ้นอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ยังบ่ทันสำบาย ก็ยังคิดนำลูกพี่คิดนำ พี่ไข่มุกอยู่นะครับตอนนี้กำลังเรียนมัธยมอยู่พี่ไข่มุกเรียนมัธยม ลูกพี่ก็ อยู่ประถม นะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะพี่น้องเอ้ย สู้ต่อไปล่ะ
ภาพเก่ายังตรา ตรึงใจชั่วนิรันดร์ ผ่านพัน นานวัน คงมั่นรักเธอไม่
คันบ่สู้ก็ คันคนบ่สู้ คนที่ปล่อยวางได้แท้นะครับ คือคนที่ คือพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าล่ะ การดับทุกข์ที่แท้จริงคือการปรินิพพานนะครับคือตายนะพี่น้องนะตายแล้วเบิดทุกข์เบิดโศกผู้เฒ่าเพิ่นว่า <laughs> แต่ว่าบ่มีไผอยากตายเนาะอย่ายอมแพ้เด้อพี่น้องเด้อ สถานการณ์เป็นจั่งใดก็สู้เอาสู้ต่อไปนั่นล่ะ อะ ก้อยเนื้อนั่นล่ะ เอาคลิปนี้นะครับ บ่าวเพ็ชรก็สิได้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปอาจจะเป็น อิหยังนะครับก็รอติดตามรับชมในเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ บ่าวเพ็ชรลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ แซ่บพอเสื้อพี่น้อง